เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 การตักเตือนไม่ให้ลืมพระเจ้ายามรุ่งเรือง พระบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้นั้นท่านทั้งหลายจงระวังที่จะทำตาม เพื่อจะมีชีวิตและทวีจำนวนมากขึ้น และเข้าไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณกับบรรพบุรุษของพวกท่าน ท่านจงระลึกถึงทางซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านในถิ่นทุรกันดารถึง40 ปีเพื่อจะทรงทำให้ท่านถ่อมใจและทรงทดสอบเพื่อจะทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่ พระองค์ทรงทำให้ท่านถ่อมใจ ทรงปล่อยท่านให้หิว และทรงเลี้ยงท่านด้วยมานาซึ่งท่านเอง หรือปู่ย่าตายายของท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพื่อพระองค์จะทรงทำให้ท่านเข้าใจว่า มนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารเพียงสิ่งเดียว แต่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ ในเวลา40 ปีนั้น เสื้อผ้าของท่านก็ไม่ขาดและเท้าของท่านก็ไม่บวมท่านจงตระหนักในใจเถิดว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงตีสอนท่านเหมือนกับบิดาตีสอนบุตรของตนเช่นกันเพราะฉะนั้นท่านจงรักษาพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยดำเนินตามทางของพระองค์และยำเกรงพระองค์ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะทรงพาท่านเข้าไปในแผ่นดินที่ดี เป็นแผ่นดินที่มีลำธารน้ำพุ และน้ำบาดาลไหลออกมากลางหุบเขาและเนินเขา เป็นแผ่นดินที่มีข้าวสาลีและข้าวบาเลเถาองุ่น มะเดื่อและต้นทับทิม เป็นแผ่นดินที่มีน้ำมันมะกอกและน้ำผึ้ง เป็นแผ่นดินที่ท่านจะรับประทานอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ท่านจะไม่ขาดอะไรเลย เป็นแผ่นดินที่ศิลาเป็นเหล็กและท่านจะขุดทองแดงได้จากภูเขาท่านจะได้รับประทานจนอิ่มและจะสรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในเรื่องแผ่นดินดีซึ่งพระองค์ประทานแก่ท่านนั้นท่านจงระวังตัวเกรงว่าจะลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่านโดยไม่รักษาพระบัญญัติกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้เกรงว่าเมื่อท่านได้รับประทานจนอิ่มได้สร้างบ้านดีๆและได้อาศัยอยู่ในนั้น และเมื่อฝูงโคและฝูงแพะแกะของท่านทวีจำนวนขึ้น เงินทองของท่านทวีมากขึ้นและทุกสิ่งที่ท่านมีอยู่ก็ทวีขึ้น แล้วใจของท่านจะพยองขึ้น และลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่านผู้ทรงนำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ คือออกจากแดนทาสผู้ทรงนำท่านมาตลอดถิ่นทุรกันดารใหญ่น่ากลัว ซึ่งมีงูแมวเซาและแมงป่อง และดินแห้งแล้งไม่มีน้ำ ผู้ประทานน้ำจากหินแข็งแก่ท่าน ผู้ทรงเลี้ยงท่านด้วยมานาในถิ่นทุรกันดารซึ่งบรรพบุรุษของท่านไม่รู้จักเพื่อพระองค์จะทรงทำให้ท่านทอมใจและทรงทดสอบท่านเพื่อทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลาย จงระวังให้ดีเกรงว่าท่านจะนึกในใจว่า กำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้ข้าท่านจงระลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ท่าน ที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญาซึ่งทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้ถ้าท่านลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และไปติดตามพระอื่นและปรนนิบัตินมัสการพระเหล่านั้น ข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านในวันนี้ว่า ท่านจะต้องพินาศแน่นอน เช่นเดียวกับประชาชาติซึ่งพระยาเวห์ทรงทำให้พินาศไปต่อหน้าพวกท่าน ท่านทั้งหลายจะพินาศอย่างนั้นแหละเพราะท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน